แนวทางในการพิจารณา
ครับ
ผลออกมาเนี่ยโอกาสมันจะเป็นยังไงได้บ้าง
อืม
มีการวิเคราะห์นะคะจากหลายหลายท่านนะคะ
ครับ
อย่างคุณสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะ อดีตกกต.ให้สัมภาษณ์กับ PPTV ของเราบอกว่าสิ่งที่ก้าวไกลจะต้องเจอตอนนี้มีอยู่2เรื่อง อย่างแรกก็คือเรื่องของคำร้องจากกกต.ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ที่เราได้รายงานไปแล้วนะกกต.มีมติเอกฉันท์7-0
อืม ครับ
ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกล ซึ่งจะพ่วงมาด้วยการตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคตลอดชีวิต เรื่องที่2คือปปช.จะพิจารณาว่า 44 สส.พรรคก้าวไกลเข้าข่ายความผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือเปล่า ถ้าพิจารณาแล้วว่าผิดก็จะมีการส่งเรื่องไปที่ศาลฎีกา ซึ่งมีโทษสูงสุดถึงขั้นตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตนะคะ
อืม
และอาจารย์สมชัยมองอย่างนี้ว่าคำร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคก้าวไกล น่าจะใช้เวลา 2 เดือนนะคะในการประเมินว่าน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่จะมีการนัดตัดสิน
อืม
คือธุรการรับเรื่องนัดประชุมเพื่อรับคำร้องแล้วก็นัดพิจารณาตัดสิน โดยมองว่ากรอบระยะเวลานี้สมมติประมาณ2เดือนก็ไม่ช้าค่ะ
ครับ
เพราะมีแนวทางการตัดสินเดิมอยู่แล้วส่วนโอกาสวินิจฉัย ถามอาจารย์ตรงๆอาจารย์คิดว่ายังไง
อืม
อาจารย์สมชัยบอก โอกาสวินิจฉัยว่าพรรคก้าวไกลไม่ผิดมองว่า 0% ลองฟังเสียงอาจารย์นะคะ
อืม
อา
ตอนนี้คำถามว่าจะมีโอกาสสักกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่ศาลจะวินิจฉัยว่าไม่ผิด ผมบอกเลยครับว่า 0%
โอ้โฮอาจารย์
นะครับเพราะอะไรฮะเพราะถ้าคุณวินิจฉัยว่าไม่ผิดเนี่ยเท่ากับคุณกลับสิ่งที่คุณเคยวินิจฉัยด้วยมติ 90 มาแล้วในครั้งแรกว่าผิด
อืม อืมอืมอืม
ดังนั้นเมื่อกกต.ชงมาในเรื่องเดิม คุณก็จะต้องวินิจฉัยด้วยเรื่องเดิม
อืม
ไม่นั้นก็ศาลก็จะเสียหายเองว่าคุณ เหมือนกับไม่นิ่งไม่แน่นอนกลับไปกลับมา
อา
ดังนั้นณวันนี้เนี่ยผมคิดว่าศาลน่าจะลงว่ายุบพรรคนะ 100%
อื้อฮือ
โอ้โฮโอกาสที่มันจะเป็นคุณกับก้าวไกลเป็น
เป็นยังไงคะ
0%
ก็คือ
นั่นคือถ้าตีความง่ายๆคืออาจารย์สมชัยมองว่าก้าวไกลน่าจะถูกยุบ 100%
ค่ะ
แต่อาจารย์บอกว่า
ไม่มีความหวังเหรอ
ไม่ได้เป็นการชี้นำนะแต่เป็นการวิเคราะห์ตามหลักที่มันควรจะเป็นน่ะอาจารย์บอกแบบนี้
ค่ะ ค่ะซึ่งทางกรรมการบริหารพรรคในขณะนั้นที่อาจจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง10คนเราไปดูรายชื่อกันหน่อยก็จะมีอาทูลพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคคนปัจจุบันนะคะคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
ครับ อ่า
และอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจคือหมออ๋องค่ะ
อ่า
คุณปฏิพัฒน์สันติพาดา
ครับ
ซึ่งตอนนี้ไม่ได้เป็นสมาชิกก้าวไกลแล้วเพราะว่าหมออ๋องย้ายไปอยู่กับพรรคเป็นธรรมแล้วนะคะ
อ่า ครับแต่
อาจารย์สมชัยมองว่านี้ มันไม่ได้เกี่ยวนะกับการพิจารณาตัดสิทธิ์ทางการเมืองเพราะ
อ่า ครับ
ในเมื่อหมออ๋องเป็นรายชื่ออยู่ในกรรมการบริหารพรรคณขณะนั้น
อืม ครับ
ก็จะโดนไปด้วยค่ะ
ใช่
และถ้าหมออ๋องโดนนั่นหมายถึงว่าตำแหน่งรองประธานสภาก็จะหลุดไปด้วยนะคะ
อืม
อย่างไรก็ตามแนะนำเพิ่มเติมบอกว่าก้าวไกลตอนนี้ดูเหมือนจะมี3แนวทางเพื่อบรรเทาความเสียหายให้ได้มากที่สุด1ก็คือกรรมการบริหารพรรคที่เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ด้วยควรจะลาออก
ครับ
เพื่อให้สส เพื่อให้มีการเลื่อนลำดับปาร์ตี้ลิสต์คนอื่นๆขึ้นมาแทนนะคะก่อนที่ศาลจะตัดสิน
อืม ส่วนสสเขตก็ถ้าถูกตัดสิทธิ์ไปก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่อยู่แล้วใช่ไหม
ก็ ใช่อาจจะอย่างน้อยปาร์ตี้ลิสต์ก็จะได้ยังคงอยู่นะคะ
อืม ใช่ใช่
2ก็คือรักษาก้อนใหญ่ของสสเพื่อไปอยู่พรรคใหม่ให้ได้
อ่า
และ3เร่งสร้างแกนนำรุ่น3มาทดแทน
อืม
ซึ่งก็มีการมองกันอยู่ว่าจะเป็นใคร
อันนี้เป็น worst case scenario
ที่จะมีการยุบพรรคและตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคนะคะ
อืม ฮะแต่ว่าจริงๆในรายการเปิดโต๊ะข่าวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณสุพิศาลภักดีนฤนาถนะครับก็ได้ฟังแนวทางของก้าวไกลว่าแล้วหลังจากนี้จะมีการต่อสู้ตามกระบวนการยังไง
ค่ะ
คุณสุพิศาลพูดน่าสนใจแบบนี้ครับว่าคือกรณีที่กกต.มีการยื่นเรื่องครั้งนี้ให้ศาลพิจารณายุบพรรคก้าวไกลเนี่ยคือต้องมองว่าอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ใหม่หรือเปล่าเพราะคำสั่งศาลเดิมบอกว่าให้ก้าวไกลหยุดการกระทำที่จะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองใช่ไหมฮะปรากฏว่าหลังจากนั้นก้าวไกลเองก็ปฏิบัติตามทุกอย่างนะคุณจอยที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ยมีการเอานโยบายออกจากเว็บไซต์ของพรรคไม่ได้มีความเคลื่อนไหวเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับมาตรา
ค่ะ
112 เพราะฉะนั้นคุณสุพิศาลก็เลยมองว่าถ้ากกต.จะยื่นเรื่องกับทางศาล
ค่ะ
มันจะต้องเป็นเรื่องใหม่อ่ะ อย่างเช่นกกต.ต้องมีหลักฐานใหม่ว่าคนในพรรคก้าวไกลหลังจากที่ศาลสั่งให้หยุดการกระทำแล้วแต่ยังมีการกระทำซ้ำอีก เพราะฉะนั้นจะเป็นหลักฐานใหม่ที่จะต้องยื่นต่อศาลให้พิจารณาในการยุบพรรคก้าวไกลแต่ว่าคุณสุพิศาลมองว่ามันยังไม่มี
ค่ะ
แล้วถ้ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกกต.มีหลักฐานอะไรต้องเรียกคนของก้าวไกลไปชี้แจง
อ๋อ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จะได้ชี้แจงในชั้นกกต.ได้แต่ปรากฏว่าในชั้นกกต.ไม่มีการเรียกไปชี้แจงอะไรเลยแล้วก็ส่งศาลตีความแบบนี้เพราะฉะนั้นเลยบอกว่าก้าวไกลจะสู้ในมุมนี้นะ
ค่ะ
ว่ามันไม่มีเหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้นรวมถึงถามว่าแล้วตอนนี้ก้าวไกลมีการเตรียมแผนในการตั้งพรรคใหม่ไว้หรือยัง ก่อนหน้านี้จำได้ไหมมีคนพูดถึงพรรคชื่ออนาคตไกลอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณสุพิศาลบอกว่า ไม่ได้อยากสร้างพรรคใหม่แล้วนะ
ค่ะ
อาจจะเป็นการไปอยู่พรรคอื่นมากกว่า
เอากระจายไปพรรคอื่นเหรอ
อาจจะไปอยู่พรรคอื่นที่มีการตั้งมาอยู่แล้วมากกว่า เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรอคำตัดสินของศาลก่อนนะ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงนะครับ